ไม่ก็ตามนั้นแหละตามพระพุทธเจ้าตรัสแต่ตอนนี้ก็มีอยู่นะไม่ใช่ว่าให้ท่านนะ หลวงพ่ออยู่กับครูบานี่แหละ เอาใจไหมล่ะถ้าไปบิณฑบาตมาได้แต่แกงเนื้อท่านมันจะทำยังไงล่ะทีนี้ นะก็สงสารท่านนะสินะเพราะท่านก็จะได้กินน้ำพริก ละลายน้ำพริกใส่เกลือ ละลายน้ำพริกใส่ซอสถั่วเหลือง ไอ้ไหมล่ะก็จะกินอะไรทีนี้เนี่ยมันไม่มีอาหาร นะ เข้าใจไหมล่ะมันน่าสงสารนะไม่ใช่หน้านี่นะ นะ แล้วทีนี้โอ้ยอันตรายเลยสำหรับภิกษุนี่ไม่สมควรที่จะไปทำหรอก นะมันเก่งกว่าพระพุทธเจ้าแล้วมันจะยากคนอื่นด้วย เนาะเราเป็นผู้เลี้ยงง่ายนะภิกษุเป็นผู้เลี้ยงง่ายเป็นผู้สอนง่ายเป็นผู้อยู่ง่าย นะมันเหมือนจะง่ายแต่มันยากอยู่ในตัวนะ นะใช่ไหมล่ะ เพื่อนทำอาหารเนี่ยเพื่อนเปิดปลากระป๋องเนี่ยเจ้าของต้องไปหาอาหารเจนู่น โอ้ยเนาะมันจะเป็นยังไงเนี่ยเห็นไหมล่ะอันนี้ก็ไม่ได้ว่าการชอบใครชอบมันเนาะแต่ว่า